สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูดวงรายสัปดาห์ตามวันเกิดเช่นเดิมนะคะ ในแต่ละวันเกิดนะคะ จะเจอเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ ในเจ็ดวันข้างหน้าเริ่มจากคนวันจันทร์ค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในเจ็ดวันข้างหน้านี้จะเจอเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ หยิบไพ่สามใบค่ะ แรกค่ะ Justice ค่ะ ใบที่สองค่ะ หนึ่งถ้วยค่ะ ใบที่สามค่ะ สิบไม้เท้าค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในเจ็ดวันข้างหน้านี้นะคะ สิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจอยู่นะคะ ขอให้คุณตัดสินใจโดยพื้นฐานของความยุติธรรมนะคะ นั่นคือถ้ามีเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้คุณต้องตัดสินใจนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องที่ทำให้คุณลำบากใจนะคะ หรือว่าไม่มีผลพวงของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณตัดสินใจโดยใช้พื้นฐานของความยุติธรรมนะคะ ไม่เอ็นเอียงฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ หรือเป็นอะไรที่ถือว่าถูกต้องนะคะ จะทำให้คุณพบแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะคะ ในช่วงเวลานี้ความรักความผูกพันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักความผูกพันในครอบครัว ความรักความผูกพันในแฟนนะคะ ในช่วงเวลานี้จะมีเข้ามาให้คุณได้มีความรู้สึกว่าช่วงเวลานี้ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรนะคะ จะมีคนคอยช่วยเหลือคุณ คอยดูแลคุณนะคะ คอยให้กำลังใจคุณอยู่ค่ะ ในช่วงเวลานี้การงานนะคะ ใครที่อยู่ในช่วงวัยทำงานนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ งานของคุณจะค่อนข้างเยอะนะคะ ส่วนใหญ่งานเร่งงานด่วนเนี่ยจะเข้ามาหาคุณเสมอนะคะ ทำให้คุณเหนื่อยนะคะ ถ้าใครที่ยังอยู่ในวัยเรียนนะคะ ช่วงนี้กิจกรรมก็เยอะนะคะ งานก็หนักนะคะ มีการบ้านก็เยอะ ทำงานกลุ่มก็เยอะนะคะ หรือรายงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้คุณเหนื่อยนะคะ ในช่วงนี้ แต่คุณก็สามารถทำได้ค่ะ ก็ขอให้คนที่เกิดวันจันทร์ทุกคนโชคดีกันนะคะ ถูกใจกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ